ค่ะ กัญชลี สำลีรัตน์นะคะ เป็น founder ของบริษัท Diginative นะคะ ก็วันนี้ก็ได้แชร์ในเรื่องของกลยุทธ์ทางธุรกิจนะว่า เวลาเราจะให้เราชนะคู่แข่งเนี่ย เราต้องใช้กลยุทธ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์การเพิ่มยอดขายเนาะ ว่าเราจะต้องดูนะว่าเราอยากจะเพิ่มยอดขายจากการได้จากคู่แข่งคนใหม่ยังไงนะคะ เวลาเราจะ launch ผลิตภัณฑ์เนาะหรือการสื่อสารออกไปนะคะในตลาดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีเรื่องกลยุทธ์นี่แหละเพราะว่าการวางแผนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่จะทำโฆษณาออกมาให้มันแค่น่าสนใจแต่มันจะต้องตอบโจทย์ทำไมคอน sumer ต้องเอาเงินไปจ่ายเนาะซื้อสินค้าเราด้วยมันต่างจากคู่แข่งยังไงเพราะฉะนั้นการทำการบ้านพวกนี้ค่ะมันสำคัญมากก็คือช่วยทำให้ธุรกิจเนี่ยลดความเสี่ยงของโอกาสที่แคมเปญมันจะ fail หรือไม่ตอบโจทย์ทางธุรกิจเช่นไม่ตอบโจทย์ทางด้านยอดขายได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ให้ทำการบ้านเยอะขึ้นก็คือเรื่องของการไป observe competitor ค่ะ ตอนนี้น้องอะไปทำการบ้านเยอะฝั่ง consumer เนาะ แต่ว่าไม่ได้ดูเรื่องของคู่แข่งในตลาดว่าวิธีการทำการสื่อสาร จุดที่เขายืนคน perception เขาอยู่บนตำแหน่งไหน occasion ไหนในการกินแล้ว ฉันก็คือกลับไปทำการบ้านเรื่อง competitor ทำ competitor review ให้เยอะขึ้น ดูว่า competitor พูดเรื่องมุมไหนบ้าง consumer perception บน competitor ยังไงบ้าง จะได้เห็นว่ามันมีช่องว่างให้เราใส่เข้าไปไหม หรือมีโอกาสทางการตลาดที่เรายังสามารถไปยืนอยู่จุดนั้นได้
อยากให้อาจารย์ออยฝากอะไรถึงน้องๆหรือว่าให้กำลังใจน้องๆ
ต้องบอกว่าคุณคงภูมิใจนะ เวลาเราทำงานในการทำงานโฆษณาชีวิตจริงก็จะประมาณนี้ อาจารย์ทำบริษัทโฆษณามา 15 ปี ชีวิตจริงก็จะประมาณนี้ หมายถึงว่าเราก็ต้อง gone through การแบบรับบีฟลูกค้า ผ่านมาทำ insight ทำ message message build creative strategy นั่นนู่นนี่ กว่าจะออกมาเป็นชิ้นงานจริงอะไรเงี้ยหนึ่งแคมเปญระยะเวลาปีตั้งแต่ 4 เดือน 6 เดือนบางแคมเปญนี่ข้ามปีด้วยเนาะฉันก็อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่าเวลาคุณไปสัมภาษณ์เนาะคุณก็จะได้เอาสิ่งนี้ไปเล่าให้อาจารย์เหมือนเล่าให้คนสัมภาษณ์ฟัง หรืออย่างคนที่เป็นคนที่สัมภาษณ์อย่างอาจารย์ฟัง อาจารย์ก็จะรู้สึกมันมีจุดที่น่าสนใจเหมือนคุณได้ไปลองทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นจุดที่ทำให้ hiring manager เนาะคนที่จะตัดสินใจจ้างคุณเข้าไปในที่ทำงานอ่ะก็คุณก็จะมีเรื่องไปเล่า ขอบคุณมากนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ